สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
ครับสวัสดีครับบาวตูอีสานบ้านเฮาครับ
ครับบ่าวดินขอสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอนทุกๆภาคทุกๆจังหวัดครับพี่น้องทางฝั่งลาวน้ำเอ่ยอ้ายซะยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิด ไปสู่ชีวิตอยู่ทางต่างแดนไปมีครอบมีครัวอยู่ทางต่างประเทศครับบ่าวดินมือนี้มากับบ่าวโตครับมาหาหน่อไม้เช้าของวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับโมว่าสิได้บ่ครับมือนี้ครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจจากพี่จากน้องทุกๆหม่องบอนเด้อครับที่เขามาให้กำลังใจลูกหลานบ้านน้อยๆสี่หลังครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันกับบ่าวดินครับว่าสิได้หน่อไม้บ่ครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับกำลังย่างผ่าน ป่าหญ้าคาครับพี่น้อง พูดล่ะ หญ้าคาที่พี่น้องบ่แม่นหญ้าแฝกเด้นี่ครับ บรรยากาศสวยๆเลยครับตอนเช้าๆครับ เข้าป่าหน่อไม้แล้วครับ บ่าวดินก็ส่งอาหารเสริมไปให้คุณยายทองกับคุณยายสายเราดินกับมาครับบ่าวโตครับมาบอยก็ไปอีกจุดหนึ่งครับ สิได้บ่เนาะสิได้หน่อไม้ให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งอยู่บ่เนาะครับ เอาแหลกแหกน้ำพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห นอนน้องดินกับนี่ เรื่อยๆครับพี่น้องผม แต่กะบ่ทันได้หลายปานใดนะครับแต่ก็พอได้หาครับ นี่ นางดินครับสวยๆเลยครับ นี่ น่า มาเด้อครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับพี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบอนครับ มาหาหน่อไม้นำบ่าวดินเด้อครับ กินข้าวเช้าเราบ่น้อครับกินกาแฟกินโอวัลตินเราบ่แม่แม่ครับ โพดปลายครับพี่น้อง เหลืองอุ้ย มาลุ้นนำกันบ่ นอเป็นสีงามบ่ครับ งาน บ่าวดินพ่อปลายแล้วครับ งาน สวย อุ่นเบ้าตัวกับว่าพอแล้วพอแล้วอยู่พี่น้องครับ โอ้ย ปาด สวยงามครับน้องนั่นดินครับ พี่น้อง ดินทรายนะครับ อ่ะกระทมครับ ฝ่าวเกิดฝ่าวใหญ่ฝ่าวออกนอเด้อ หมกหมกเลยครับ สวยๆเลยครับ นอนหนึ่งครับ บ้าวดินคั่วออกครับ อืม สวยงามเลยครับ ปาด ขอบคุณแม่สุนทรานะครับขอบคุณแม่สุนทราเด้อครับ มีจิตใจเมตตานะครับ สั่งมาใหม่น้ำบาวดินครับ ขอบคุณแม่หลายๆครับ หาไปก็พอได้อยากได้กินครับ พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลา ซื้อที่สอกที่สู่ คุณยายทองครับ นี่ครับ เห็นแต่ปลายหางขี้เข็บพ่นอยู่นี่ครับ หัวสีนอเพิ่นซ้ำไดครับอย่ามาลุ้นบ้าวดินครับ ออกจากตาหรือเป็นนอเป็นนอครับมาดินกับบ้านกันบ่ มึงชัดเจนครับ อ๋อออกจากตาพี่น้อง ถ้าออกจากตานอเพิ่นบ่ใหญ่บ่าวดินก็บ่เอาครับ เอาให้เพิ่นใหญ่ซะ ถมไว้คือเก่าครับให้เพิ่นเป็นลำเป็นกกเป็นกอต่อไปครับ อ๋ออยู่คือบ่บ่ใหญ่แห้งพี่น้อง พอดีต้มครับ อ่า พอดีต้มเลยครับ ถมไว้ครับ นี่ พ่ออีกแล้วครับ นี่กำลังพ่นนะครับย้อนแสงในจังน้อยครับแตกมาหญ้าอยู่แม่แม่ครับ พอแล้วก็ควดพี่น้อง แม่แม่ เอฟ ซี เห็นเบาดิน ไอ้ถมไว้บ่ครับนี่ห้อยเบาดินถมไว้นี่ครับนี่ นี่ มันก็เกิดขึ้นมานะครับถ้าเขาถม มันก็สิเกิดเป็นนอขึ้นมาอีกครับ โอ้สวยงามจังเลยครับ สวยเลยครับ โอ้ย จะเป็นลืมนะครับมากดกล่อง เอาแล้วก็ถมแม่แม่ครับถมไว้ ก่อนก่อนครับ ก่อนนี้บ้าวบ้าวดินก็ถมไว้ โพบอพี่น้องโพบออ้าวโพจริงๆด้วยนี่ไงครับ นี่ไงครับเห็ดกีดีอยู่นี่ครับ เนี่ยบ่ พ่นโพโวอยู่นี่ครับ ขวดจนตัวหัน พอพอแล้วก็ขวด มึงรอเป็นสีงามบ่ คุณแม่ของใสตื่นแล้วบ่น้อครับ คุณแม่เพิ่นตัดเสือ ให้แม่ให้ แม่ของบ่าวดินนะครับคุณยายทองใส่ งามงามครับ เป็นออกแบบตัดเสือ ให้ผู้สูงอายุให้ผู้กลางคนทุกๆรุ่นนะครับ แม่เพิ่น ตัดสวยๆครับ สุดนอนสุดหยังเพิ่นก็ตัดครับแม่ทองใสนะครับ พี่น้อง อยากให้เพิ่นตัดให้ก็ติดต่อเข้ามาเด้อครับบ่าวดินสิเอาเบอร์ไว้ให้ครับ นี่โอ้พี่น้อง ว้าว นั่น โอ้ย หน่อสวยๆเลยครับ สวัสดีครับ แม่ประนอมคุณแม่เพียรคุณแม่ตุไล คุณแม่ปราณีทางบุรีรัมย์แม่เอ้ยสามเขาสามน้ำ ผมว่าท่านละแล้วนะครับน้ำกับบ่มีครับ แม่ดากาฬสินธุ์ เดี๋ยวนี้บ่าวดินกับติดเกี่ยวมากับคุณยายทองนี่ครับ <laughs> ครับผมนอนไล่ครับ เมียนี่สิไม่ทอดหม่ำ แม่ทางขอนแก่นเพิ่นเอามาให้ แม่วาสนาครับพอจอยครับน้องอิ๋ว นะครับ เพิ่นเอามาให้บักหลายหนึ่งครับ ของฝากจากขอนแก่นครับ หม่ำเพิ่นสมเพิ่นแซ่บแซ่บบ่าวดินกินเสมอ แสบนัวแสบนัวขอบคุณแม่เด้อครับแม่วาสนาพอจอยครับ ทำเป็นแม่ แท้ๆของเบาดินอีกผู้หนึงแหละครับ ครับ ครับ ลายอ่ำอ้ายเลยครับ อืม เห็นแต่ปลายแม่ครับ พี่น้อง เห็นแต่ปลายพุ่น เป็นนอนนอแบบใดนั่น นอนั่นดีมีแต่ว่าออกจากตาหรือเปล่าครับ ออกจากตานอเพิ่นจะบ่ค่อย อันนี้ติดติดตาครับ เดี๋ยวมาดิจะลองกวดดูครับ ออกจากตาอีกทีครับ ออกจากตาบาดินกะบ่เอาครับ มันติดตาเพิ่นนั่นนะครับ ติดกับตัวลำต้นเพิ่นนอเพิ่นจะบ่ใหญ่ครับ นอนครับ มาดินเห็นแต่ปลายพี่น้องสินอซ้ำใดครับ หากไผ่กะหลายครับค่อยๆขุดเอาครับ อืม สวยงามจังเลย นั่น อวบอวบสวยๆนะครับ ต้มแซ่บครับนอแบบนี้ครับ นี่ครับ มาดินเห็นเห็นตะปลายเพื่อนนะครับ นั่น ได้แล้ว นั่น ว้าว สวยๆเลยครับ นี่พี่น้อง บานตูบหมบครับโดนฝนกำลังดันขึ้นครับ สวยๆเลยครับ แม่สุนทราเพิ่นอยากได้บาวดิน สิมาเก็บให้เพิ่นอยู่ครับสิมาเก็บให้แม่อยู่ครับจักมือครับ สีชมพูอองตองพี่น้องมาเลย ต้มครับ อันนี้เห็นแต่ปลาย นอก็สิลงหอดใส่พี่น้องเอ้ย เห็นแต่ปลายครับ อืมพอดีต้มครับพี่น้องผม ครับ นี่ก็เห็นแต่ปลายโพพี่น้อง นอไปสิลงใส่ล่ะครับเนี่ย ปานว่ามันเคี้ยเขียงเอาโหลดพี่น้องแดงองตรงครับ คือเคี้ยเขียงง่ามไฟใหม่เพิ่นโป่งใหม่เนี่ยครับแม่ๆครับ มันเป็นหน่อไม้ครับมันเป็นหน่อไม้ มันไม่ใช่เคี้ยเขียงนะเนี่ย นะ โอ้สีสันสวยงามครับอ่อนๆครับ เอาหนึ่งครับเต้าหนึ่ง เต้า เป็นตะปลายครับพี่น้อง เต้าต้มครับ เต้าต้ม ต่างทานเนาะครับพี่น้อง ยียิงยีพอสิคิดบึ้มลงนี่ มาดินอยู่เทั้งหิมอันนี้ครับ อยู่เทั้งหิมห้องครับ สวยงามครับ ว้าว เปิดป้าย สวยงามตามทองเรื่องพี่น้อง โอ้ย มางามเทลา นางฟ้า กะบอทอ โว้ สวยงามครับ ปีนพี่น้องปีน ต้องปีนนะครับ ปีนขึ้นมาเบิง อะปุ้ยพี่น้องครับ มาเอาดินพอแล้ว พุ่น ไล่อำอายอยู่พุ่นครับพี่น้องเห็นแต่ปลายพุ่นครับ นอบักสวยเลยครับ นี่ครับ พ่นขึ้น ซับใส่ซับหัวครับ นางดิน หน่อลายนะครับเนี่ย นางดินหน่อลายครับ โอ้ย กิ่งคุณลุนบัว โอ้ยไงพี่น้อง สวยงามโอ้ยลายเปิดมางามเลย นะครับ สวยงามเลยครับ พี่น้องปวกโอบไว้นะครับสองนอครับโอ้นอบักใหญ่หนึ่งข้างในพุ่นครับ นี่ครับ เอาสองนอนี่ก็ได้ครับ เคลียร์ลงไปทางคุณครับ หาดินสิเอานอนี่ครับ นี่นอนึงครับ เบ้าโตกับไปอีกคนละส่วนครับมาหอด ก็แตกแยกกันไปคนละฝั่งครับ โอ้ปวกจ้อหากเพิ่น สวยๆครับ นั่น กำลังพ่นครับ นางดิน นะ นองามๆเลยครับ สวยๆครับ ครับ นี่ครับ อ่อนๆเลยครับ พ่นอีกแล้วครับนอนึงครับ สวยเลยครับ เบ้าโตกับห้าอยู่ข้างๆเบ้าดินครับ อยู่จังไหนล่ะพี่น้อง นอนี่ ดีอยู่ทางไหนแล้ว โอ้ตาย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  เปลี่ยนข้างขวดก่อนครับ ขวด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  น่า งามครับ เห็ดหน่อไม้ส้มครับ นอนนะพี่น้อง ออกห่างกออยู่ครับ พรจากปากแม่ ประเสริฐเลิศล้ำนำสุข เดินบนทางถูก โชคช่วยเพราะแม่อวยพร อืม น้อง ว้าวว้าวว้าว สวยงามตามท้องเรื่อง ปุกลุก โอ้ เมืองแน่เมืองแน่แม่แม่จ้า บ่าวดินได้หน่อไม้ใหญ่แล้ว ครับผม น้องนึงครับ ห้องนี่มีแต่หน่อไม้นั่งดินงามๆเลยครับพี่น้อง นี่เบิ่งที่ละครับ สวยๆเลยครับ ว้าว เกิดครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวครับ ผลโพโวอีกแล้วครับน้อยหนึ่งครับนี่ นั่น สวยๆเลยพี่น้องครับมึงแน่ กำลังผลครับ ตอนนี้ประมาณ จักโมงพี่น้องมึงบาวดินเบิ่งนาฬิกาก่อนแปดโมงกว่าครับ บาวดินขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่จันเพนด้วยเด้อคุณแม่ประนอม พี่พี่ใหญ่อายไส้ยิ่ง สุขหูสุขคนเด้อครับ ผม นั่น น้องงามๆเลยครับ งามครับ สวยครับ ปาดแม่แม่ครับพี่น้องครับ บางที่ละครับพุ่น กำลังพ่นครับ พุ่นนอหนึงครับกำลังพ่นคือกันครับ อืมหน่อไม้ไก่กอบาวดินสีขวดให้แม่แม่เบิ่งเด้อครับ สวย หน่อไม้ไก่กอครับ ครับไก่กอบาวดินดีใจไปทาละครับนาน ว้าว สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วพี่น้อง ว้าว ดีใจจังเลยปาด นอพี่น้องนอ นี่ ปาดแม่แม่ แม่แม่จ้าแม่แม่ได้แล้วน้องใหม่บ่ดอบ่ได้ก็มาเอาน้ำบาวดินเด้อครับ เอิ้นแม่ เอฟ ซี พูนมาหานำ เอิ้นแม่แม่เพิ่นมาเอาน้องใหม่น้ำบาวดิน คุยหนอพี่น้องหนอ มางามแท้ลา นางฟ้า กระบอทอ นี่นอนหนึ่งพี่น้อง พี่ นี่
ครับครับพี่น้องครับ มาตัวยังมาหอดมาพอไอ้ดินเลยครับ
<laughs> ปาด ปื้ย แม่แม่ เอฟ ซี ครับ พี่น้องป้องไป คุณล่ะ ปื้ย นอนางดิน ไล่ระดับอ่อนมันกันครับ
มาดังบัวเลย
อืม ไอ้สามนอพี่น้องก่อนนี่ คุณอ่ะ ปาด ให้แม่ เอฟ ซี เบิ่งคักๆก่อนแม่แม่ครับ นอนนั่งดินภายปลายบ้านเฮาครับภายน้ำมั้งครับ คุณอ่ะ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เอาละครับกระถมเพิ่นไว้ครับ เพิ่นให้น้อยให้แหนงเขากินเฮากระถมเพิ่นไว้ครับพี่น้องผม ตอนนี้ได้สามนอพี่น้อง สวยๆเลยครับนางดิน งามๆเลยครับเอาตัวหาสวะอยู่ครับ เบื้องลำหน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้อง แต่ลำใหญ่ๆ อ่ามันออกนอกไกลกอนี่นอมันสิใหญ่คักเด้นี่กอนี่อ้ายเคยมาเอาอยู่ กับบ่าวตัวกำลังจักหน่อยกับสิพาบ่าวตัวอวยแล้วครับ กลับสู่พระนครเวียงว่างครับ พระสนมกำลังตำแก้วประแดกไว้ถ่ายอยู่ ครับผม
ขอดีครับ
ปีนพี่น้องพากันปีนกับบ่าวตัวครับเหมือน ที่ชีวิตการหาอยู่หากินครับ แต่ละมือ
ครับ
บ่ได้อยู่ได้เศร้าครับ
ตากับทีมนี้เขาครับเนี่ย
แต่ตาเก่ามาบ่ได้ครับปงโกโลยพุ่น บ่าวดินก็เฮ็ดเหยือกใส่น้ำแข็งเสียครับจักไปเสียใส
แต่ที่นำหาบนเข้าไปใส่เอาไปขายเขาห่างกันไปเลย ไปคิดว่าที่เบื่อแล้วว่า
สิบมือแล้วครับนำหานั่นเดนอหนึงที่จังเป็นหนังหำแม่นหนังดินบ่
มาพูด
ไกลบ่
ไก่อันนี้มาพูด
อ่ะ บ่ได้ดอก กลางไปจังได นี่ นอกกลางน่ะเป็นจังได
ไก่บ่
มา ไปทางพี่ น้องใหม่กับพ่อได้หาอยู่ครับน้องน้องดินกับพ่อมีครับ
ถ้ากันมาที่ไทย
แมน บางกอเพิ่นก็ยังออกตลอดอยู่ครับน้องน้องดินหาหูจักถมเพิ่นไว้ครับ หากวนไว้กวนจากบัวเกียกเบียกเพิ่นก็ บ่จักออกปานใดแหละครับก็สิถอดเป็นเหี่ยว ครับ อืม จังไดพี่น้อง ลอยลอยละลอยละลอง โอ้ โอ้ มองบ่ใหญ่แห้งแต่ว่าอ่อนๆเลยครับ ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับกับบ่าวโตครับนี่กระตาของบ่าวดินครับ อืมหน่อไม้สวยๆเลยครับ สิพากันกลับแล้วครับของบ่าวโตครับโอ้ของบ่าวโตก็สวยคือกันครับ
ครับ บ่าวโตว่าติฮะนอได้ก็ดึกเบิด
เฮ็ดอวยสวยอยู่ครับพี่น้องครับ บ่าวโตสร้างขึ้นเลยครับฝีมือได้นี่ครับนี่ เฮ็ดกะลาบักพร้าว
ครับวันนี้เฮ็ดครับวันนี้เฮ็ด
ครับเฮ็ดโคมไฟเฮ็ดกระปุกออมสินใส่บักพร้าวไดเบิร์ดครับจากกะลาครับพี่น้องจากสั่งสั่งมาได้เด้อครับทาง YouTube ครับ
ครับเดี๋ยวสิเฮ็ด เป็นคลิปให้เบิ่งจักมื้ออยู่ครับ
ครับบ่าวโตเป็นสร้าง อ่าเพิ่นสร้าง หลายสร้างครับ
สร้างมันเถาะครับ
เออ เพิ่นเฮ็ดกะลาบักพร้าวนะเพิ่นเอากระโปนะครับกระโปบักพร้าวมาเฮ็ดกระปุกออมสินเฮ็ดเป็นกระต่ายเฮ็ดเป็นโคมไฟ
เฮ็ดเป็นเตาเฮ็ดเป็นไก่ครับเดี๋ยว
เฮ็ดเป็นอิหยังได้เบิดครับ
ครับเดี๋ยวจักมื้อครับเดี๋ยวเฮ็ดโซ่คลิป
เดี๋ยว บ่าวดินเอ่อบ่าวดินจะเอาให้บ่าวโตเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจักมือครับ สองกระตาครับ ครับผมบ่าวดินกับบ่าวโตกับสิพากันกลับละครับหิวข้าวละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ถือว่าได้มานอยู่เนาะบ่าวโตเนาะ
ครับเพราะได้อยากได้กินข้าวไป
ครับหน่อไม้นางดินมีแต่หน่องามๆครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซีครับแม่แม่
ครับผม
เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆหมองทุกๆบอนทุกๆภาคทุกๆจังหวัดครับตลอดจนพ่อแม่พี่น้องทางลาวครับพ่อแม่พี่น้องจากถิ่นฐานบ้านเกิดไปสู่ชีวิตไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปมีขอบมีก้ออยู่ทางต่างแดนครับบ่าวดินก็ขอบคุณจากใจครับขอบคุณสิ่งของขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจากแม่แม่เอื้อยอ้ายชายยิ่งที่ยื่นเข้ามาให้ลูกหลานบ้านฮอยดินนะครับตลอดจนน้องๆเบิดสุขุสุขคนนะครับ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจที่มอบให้ลูกหลานตลอดจน น้องนุ่งเบิดสุขุสุขคนนะครับฝากไว้น้ำแน่ครับบ้านหลังน้อยๆสี่หลังนะครับฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวโตบาอีสานบ้านเฮาครับ แล้วก็สาวเมฆอีสานพาลอบ่าวบอยแดนอีสานบ่าวโจบ่าวม่วนบ่าวอามบ่าวไอนะครับฝากไว้น้ำแน่พี่น้องครับความขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับความทุกข์อย่าสุใดความเจ็บไข้อย่าสุมีให้มีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยตลอดไปครับมีรอยยิ้มในการชมคลิปของลูกหลานนะครับสวัสดีคร
ครัับ
บสวัสดีครับ ครับแล้วครับพี่น้อง